จะฝึกซ้อมดับเพลิงหนีไฟเมื่อไหร่นะคะ เรากำหนดไว้ในแผนยังไง ที่สถานประกอบการทุกแห่งจะต้องทำนะคะ ในส่วนของเรื่อง ประเภทกิจการแต่ละประเภทกิจการ เครื่องมือเครื่องจักร แต่ละประเภทกิจการเนี่ยก็คือจะเป็นข้อกฎหมายแต่ละเรื่องไป แต่ว่าทุกสถานประกอบการที่จะมีเหมือนกันอันดับแรกก็คือแผนงานด้านความปลอดภัย ที่เรื่องแรกก็คือเรื่องแผนป้องกันระงับอัคคีภัยเนาะแล้วก็ฝึกซ้อมดับเพลิงแล้วก็อพยพหนีไฟว่าเราจะทำกันเมื่อไหร่ยังไงนะคะ
ครั้งนะคะเป็นที่ปรึกษาของเราด้วยนะคะ ก็ได้มีการแจ้งในเรื่องของวิธีการปฏิบัติในเรื่องของให้สอดคล้องกับกฎหมายความปลอดภัยพรบความปลอดภัยปี 2554 แล้วนะคะ สิ่งที่นะคะสถานประกอบการทุกสถานประกอบการปฏิบัติเช่นเดียวกันก็คือปฏิบัติให้สอดคล้องกับกฎหมายและนะคะนโยบายค่ะนโยบายเป็นตัวการหรือว่าสิ่งสำคัญของเราเลยที่จะนะคะให้เราดำเนินงานในเรื่องของความปลอดภัยได้อย่างถูกต้องนะคะและก็มีทิศทางในการดำเนินงานนะคะที่และหลักการข้อต่อไปก็คือแผนงานความปลอดภัยค่ะในส่วนของ safety เองก็จะมีการกำหนดแผนงานนะคะทุกที่ทำเหมือนกันหมดนะคะ
กับผมนายสุชัย อ้นเกตครับ ผู้จัดการโรงงาน วันนี้มีความปิติ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาในงานในวันนี้นะครับ โรงงานไทยแอโร่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นบริษัทหนึ่งในเครือของไทยอิสกิครับ ที่พิษณุโลกเราตั้งโรงงานมา 33 ปีแล้วนะครับอยู่ในเขตของ หัวรอนะครับ เราเป็นโรงงานผลิตชุดสายไฟรถยนต์นะครับเราส่งออกไปที่ประเทศญี่ปุ่น 80% และขายภายในประเทศ 20% นะครับ บริษัทที่สายไฟเราส่งออกไปนะครับก็ 80% เป็นของ Toyota นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Mazda นะครับ อยู่ในบางส่วนนิสสันด้วยนะครับ การบริหารงานของเรานะครับเรามีส่วนมากเราเป็นผู้บริหารคนไทยนะครับประมาณ 27 ท่านด้วยกันแล้วก็มีชาวญี่ปุ่นนะครับที่ยืนด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นรองผู้จัดการงานแล้วก็มีชาวญี่ปุ่น จำนวนทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันนะครับ
ติดตามการปรับปรุงแก้ไขระบบการบริหารจัดการ ด้านความปลอดภัยโดยมีผู้เข้ารับการอบรมรุ่นที่1นะครับจากสถานประกอบการในจังหวัดพิษณุโลกจำนวน 55 คน ศูนย์การเรียนรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงาน จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยแอโร่จำกัดโรงงานพิษณุโลกซึ่งเป็นสถานประกอบการที่ไม่เคยอุบัติเหตุในการทำงานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 ถึงปัจจุบันนะครับสะสมชั่วโมงการทำงานกว่า 79 ล้านกว่าชั่วโมงนะครับโดยได้จัดพื้นที่อุปกรณ์และบุคลากรเพื่อใช้ในการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ และจะเป็นแหล่งเรียนรู้ถาวรสำหรับสถานประกอบการในจังหวัดพิษณุโลกและพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงต่อไป ในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย
แล้วก็ผู้บริหารสถานประกอบการนะครับท่านนายกและท่านรองนายกนะครับ เทศบาลตำบล นะครับหัวรอนะครับ คณะกรรมการชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดพิษณุโลกผู้เข้ารับการอบรมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเปิด เป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยนะครับในสถานประกอบกิจการจังหวัดพิษณุโลกและ พิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โครงการนี้นะครับถือว่าเป็นความร่วมมือนะครับอย่าง เข้มแข็งนะครับหรือแข็งขันนะครับระหว่าง ภาครัฐเอกชนแล้วก็ภาคเครือข่ายวิชาชีพนะครับ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิษณุโลกนะครับได้รับงบประมาณ สนับสนุนจากกองทุนเงินทดแทนนะครับ เพื่อดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านความปลอดภัยในการทำงานนะครับพร้อมจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งนะครับจากบริษัทไทยแอโร่จำกัดโรงงานพิษณุโลกทั้งด้านสถานที่บุคลากรและอุปกรณ์เรียนรู้นะครับ ผม